มาจ้าพี่น้องพาเขาวัดเขาวาคือเก่าอีกนั่นละมื้อนี้ที่จริงลุงก็บ่แม่นคนสิมาธรรมะธัมโมมักเขาวัดเขาวาปานใดเด้จ้าแต่ก็ย้อนว่าคุณซ้ายซ้ายเย็นเพิ่นมักเข้าวัด เขามาหยังวัดตีเขามาย่างชมอันนั้นชมอันนี้ศิลปะหัตถกรรมอีหยังของเพิ่นนั่นล่ะลุงก็เลยได้มาเข้านำซันตีบัดนี้ และตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่วัดป่ายางอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร วัดเพิ่นก็งามงามจ้าทาสีเหลืองอลามปานท้องไปทั่ววัดเอาโลดประติมากรรมอันใดก็เฮ็ดเป็นสีทองเบิด อันที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็กำแพงโบสถ์เด้จ้านี่นี่โบสถ์แต่ว่าเพิ่นปิดประตูไว้มันเข้าไปบ่ได้ลูกก็เลยได้ถ่ายมาให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแดดเป็นตาสะอ่อนคักสะอ่อนแน่บ่นี่อย่าได้ถามเด้อว่าฮ้อนหรือบ่ฮ้อน บอกเลยว่าเกียมอย่างเดียวเลยค่ะพุ่นนะจ้าเบิ่งที่ละอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสีทองเบิด มีแต่เงินแต่ทองทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้จังซี่เนาะจ้ามีรูปอันน้อยๆอ้อมข้างอ้อมเอวไปเบิดเด้ ถัดมานี่ก็จะเป็นอะไรรู้ไหมคะ พระสังฆจายมากราบไหว้ขอพรให้เงินทองเต็มกระเป๋า วัดนี้เพิ่นมีเบิดเด้จ้าบ่ว่าสิเป็นพญานาคพระสังฆจายเจ้าแม่กวนอิม เบิ่งที่ละนี่กองเงินกองทองได้นี่จ้าลุงก็แตะแตะแตะลุงก็ขอพรมานั่นล่ะว่าสาธุเด้อให้เงินทองลูกหลานเหลือล้นคือจังซี่เด้อลุงก็วาจั่งซี่ล่ะ แต่ว่าลุงก็บ่ได้ย่างอีหยังโดนดีดอกจ้าเพราะว่าหยังว่าตี้ก็เบิ่งแดดติล่ะโอ้ยไปพ้อแม่ซีแม่ซีเพิ่นว่าอ้าวไม่ได้ร่มโอ้ยเอาไม่เอาไม่แม่ซีเพิ่นถามว่าอ้าวหนูไม่ได้เอาร่มมาเหรอลุงก็เลยว่าไม่ได้เอามาค่ะเพิ่นว่าโอ้ยแดดมันร้อนมากเลยนะเนี่ยก็เลยได้แต่ว่าใช่ค่ะก็เลยได้แต่วางสิล่ะเบิ่งติล่ะจ้านี่คืนโลดมาโอ้ยเหียแตกออกทางออกว่าแม่นอันน้ำมันพายกับบ่ปานป๊าดคันแม่นใส่เหงื่อแทนน้ำมันพายได้นี่คือสิได้ผู้บ่าวบักอย่างคักพู้นล่ะจ้าเหลียวเบิ่งท่านี่ <laughs>